ครับผมสวัสดีครับจะดีแค่ไหนนะครับถ้ามีเว็บไซต์ดีดนะครับที่มี AI ที่สามารถภาคเสียงจากสคริปที่เราได้ทำการพิมพ์นะครับและเสียงที่ออกมานั้นเป็นเสียงที่ เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับซึ่งเหมาะสําหรับคุณครูอาจารย์หรือผู้ที่ต้องทํางานเกี่ยวกับเรื่องของการพากเสียงนะครับสามารถนําไปใช้ได้โดยเราไม่ต้องมาพากเองนั่นเองนะครับวันนี้ผมขอแนะนําเว็บไซต์ดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นเว็บไซต์อะไรนะครับผมขออนุญาตนะเปิดทีกทขั้นดูนะครับเว็บไซต์ที่ผมจะแนะนําในวันนี้นะครับ เราก็เข้าไปใน Google นะครับแล้วในช่องเสิร์ชแล้วก็เสิร์ชคำว่าบอทนะครับน้อยนี่ครับบอทน้อยวอยซ์นั่นเองนะครับคือตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้นะนะครับ b o t n o i v o i c e นะครับบอทน้อยนะครับแล้วนะครับเราก็มาเว็บไซต์แรกเลยนะครับบอ Noise ตรงนี้นะครับพอเราเข้ามานะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะให้เราทำการนะครับลงทะเบียนนะครับเพื่อเข้าสู่ระบบการใช้งานด้วยอะไรครับด้วย l ล n e นะครับตรงนี้เราก็คลิกเข้าไปที่ลงทะเบียนด้วยไล n e นะครับเราอาจนะครับจะเข้าสู่ระบบนะครับด้วย QR code ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับเราก็ใช้โทรศัพท์ของเรานะครับทำการนะครับ ทำการลงทะเบียนนะครับไปที่ Line นะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็นะครับเลือกเป็นแบบนะครับสแกน QR code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็ทําการสแกน QR code เข้าไปในทีนี้ขออนุญาตนะครับลองล็อกอินเข้าไปดูนะครับขออนุญาตนะครับก็เขาก็จะให้เราทําการกรอกนะครับรหัสนะครับยืนยันตัวตนนะครับจากนั้นเราก็จะนะครับ เด้งเข้ามาในหน้าของนะครับตัวที่เราจะสามารถเพิ่มข้อความเพื่อที่จะทำเสียงเป็นเสียงบรรยายนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ข้อความที่กระผมได้ทำการพิมพ์ไว้สั้นๆก่อนนะครับตรงนี้ Copy ค,ครับแล้วก็กดวางนะครับเอาละนะครับเมื่อเรา Copy วางเสร็จแล้วนะครับเราก็ลองมา เขาจะบอกว่าคุมข้อความนะครับเพื่อสร้างเสียงแล้วก็กดคุมครับจากนั้นนะครับข้างบนตรงนี้นะครับจะมีชื่อนะของเจ้าของเสียงนะที่เราต้องการนะครับมีน้องเอวาคุณอลันนะคุณไซเรนนะครับเราสามารถนะครับคุมก่อนนะครับสมมติผมเลือกเอวาแล้วผมกดสร้างนะฮะผมกดสร้างนะครับแล้วนะครับเราลองกดเพล์ดูนะครับกดเล่นดูนะ เรียนประธานคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอ่าผมว่าเป็นเสียงที่ธรรมชาติมากเลยนะครับเอาละนะครับตรงนี้นะครับเราก็สามารถมาตั้งค่าได้อีกสมมุติเราอยากเปลี่ยนนะครับเป็นเสียงผู้ชายนะครับผมจะขอเป็นคุณอลันนะครับแล้วเรากดฟังเสียงดูครับเรียนประธานคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาเอาละครับจากนั้นเราลองมาดูความเร็วตรงนี้นะครับ ปกตินะครับตอนนี้ผมอาจจะเอาช้าลงครับสมมตินะครับแล้วก็ลองกดบันทึกลองกดเล่นอีกครั้งนะครับฟังเสียงนี้เรียนประธานคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอา,อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเป็นเสียงของน้องเอวาแล้วกันนะครับ ผมจะใช้ความเร็วที่ปกตินะครับลองกดฟังเสียงเรียนประธานคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับในตรงนี้นะครับทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีนะครับให้เราในตอนแรกเนี่ย500พอยต์นะครับตอนนี้ผมใช้ไป48พอย n t นะครับก็นะครับเราสามารถสมัครใช้งานเพิ่มเติมเป็นแบบนะครับอาจจะเข้าไปอ่านข้อมูลนะครับในเรื่องของการใช้งาน ถ้าเราได้พอยต์เพิ่มนะครับจะทําอย่างไรนะครับก็สามารถไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับตรงนี้ผมมาแนะนําแนวทางนะครับให้ดูว่ามีเว็บไซต์ที่นะครับเป็นเครื่องมือเป็นตัวช่วยสนับคุณครูอาจารย์หรือผู้ที่ทําเกี่ยวกับการเรื่องเสียงต่างๆนะครับเราสามารถใช้ได้เลยนะครับเมื่อเราพอใจแล้วนะครับเราพอใจแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราพอใจในเสียงตรงนี้แล้วเรากดดาวน์โหลดนะครับเรากดดาวน์โหลดทั้งหมด เห็นไหมครับไฟล์ที่จะได้นะครับจะเป็นสกุลไฟล์ MP3 เราก็กดดาวน์โหลดเลยครับตอนนี้ยืนยันการดาวน์โหลดนะครับ point ที่ต้องจ่ายทั้งหมดคือ44 point นะครับทางระบบทางเว็บไซต์มีเรา500 point ตอนนี้ผมใช้ไปแล้ว48 point ก็กดตกลงครับรอสักครู่หนึ่งนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับดูว่าเป็นอย่างไรอ่าเรียบร้อยครับเราก็ได้เป็นไฟล์ซิปมานะครับ เราก็กดแสงในในโฟลเดอร์นะครับเดี๋ยวผมจะลองแตกไฟล์นะครับเพื่อเข้าไปดูเสียงนะครับคลิกขวานะครับแล้วก็เลือกไปที่แตกไฟล์นะครับดาวน์โหลดเสียงนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตดูที่โฟลเดอร์ครับไม่รู้ว่ามาเรียนนะนะก็อยากให้ลองไปใช้ดูนะครับถือว่านะครับเป็นเครื่องมือที่ช่วย ค,คุณครูได้ดีมากเลยนะครับอขออนุญาตนะครับลองเปิดเสียงให้ดูนะครับเร,เรียนประธานคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา๋อตรงนี้ผมนะครับยังใช้เป็นเสียงของคุณอลันอยู่นะครับเรียนประธานคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอันนี้ผมอตอนที่ ดาวโหลดผมลืมกดบันทึกเสียงน้องเอวาแน่นอยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดาวโหลดอีกรอบหนึ่งนะครับขอเป็นบันทึกของเสียงน้องเอวานะครับจากนั้นลองดูสิครับว่าลองกดเล่นดูฮะเรียนประธานคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาได้แล้วครับลองกดตรงนี้เราได้แล้วนะครับแล้วเรากดดาวโหลดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับจ่ายสี่สิบแปดพอยลองดูสักครู่หนึ่งนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับแสดงในโฟลเดอร์ครับเราจะทำการคลิกขวาแตกไฟล์อีกรอบครับ,ด,รรบดูสิว่าเป็นอย่างไรนะครับน่าจะเป็นตัวนี้นะครับสิว่าเป็นอย่างไรนะครับ เรียนประธานคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษานี่ครับเรียบร้อยนี่คือก็คือเสียงที่กระผมได้ดาวน์โหลดมานะครับเป็นตัวอย่างเสียงที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับยังไงก็นะครับหากใครสนใจก็สามารถลองเข้าไปสมัครใช้งานดูนะครับสวัสวีนนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ